อเดี๋ยววางไว้ดีกว่า มีแต่คนถาม สวย
<laughs>
โอม นี่ครับ เต็มเหล็กเหมือนกันครับ โอม ครับ คุณแจครูอยู่ไหนอะ ไปเปิดห้องตัวเอ้า
สวยแก้เกม แก้เกมนี้แล้ว
เล่นใหม่ครับ เล่นใหม่แกนออก อืม ไอไปเปิดห้องให้มันอยู่หน้าห้องหรือเปล่า
เก้า
เออ มีไหมคิว
เป็นแก่นไว้เลย นั่นแหละ
โอเคพี่ได้ปะ วางไหม แล้วคือคือไอแอปไก่มันมาสนามจ้ะ มันมาเล่น ไอแอปไม่พูดเยอะอะไรนะไม่รู้ไอแอปมันตีโดน
ที่เดิมมั่ง คืนมั่ง
อ้าวฟีฟ่ามัน
เสียง ก็บอกแล้วกูขนลุกอ่ะ
มันเอากุญแจไปไหน
เสียงแบบเล็กๆอ่ะ
Thank you
แล้วแล้วมันก็บอกว่าไอ้นนท์ทำน้ำข้ามกูเดินเลยอ่ะ
เหลือเหลือนะ บ้านอะไร
มันบอกมันจะไปอันนี้อาบน้ำ
แล้วใบตองมันอยู่นี่ ตอนเจอกันเรา ไม่ ปัง อีกลูกไป มาแล้วกู ใช่ปะใช่รถโอมอ่ะ ไม่ใช่ ก้าวตี เรียกเขาลากแก่นมาด้วยวะ
สวย
พี่ยังไม่เจอเสียงลูกอะเว้ย
เออ
แบตกูจะหมด
ไม่หมด เข้าไปดูทีมเข้าไปจัดทีมให้แบบวันนี้กูจัดกูจัดขอยการริวขึ้นแล้วเนี้ยไม่ถึงห้านาทีขึ้นร้อยหกเลย
เปียกอะช็อตอะไรเปียก
จากร้อยสี่อ่ะ
เอ้าโห ตีติดอม
โดนย้ำนั่นน่ะ
เสื้อดำเล่นเก่งขอบคุณครับ นี่ครับบอกแล้วเปียกวางดีเห็นไหมครับ โอ้โห ลูกนี้ กางเกงขายาว นี้ ยกมา นี่ครับบอกแล้วตีติด นี่ครับ เปียก นี่ครับวางตัดแต้มครับ วางตัดแต้มครับ เสียหนึ่งครับ ปื้มยกมา นี่ครับ ตีติด ได้กี่แต้มเนี่ยปื้ม นี่ครับบอกแล้ววางดีครับ คนหนึ่งวางดีคนหนึ่งตีแม่นครับ โอ้โหแก่นหายเลย ปื้ม ยกมา นี่ครับ ตีเปลี่ยน เจเนียมไปไหนเจเนียมน่าจะไปธุระครับ แต่คู่มารอแล้ว นี่ครับโอ้วางแก่นหายเหมือนเดิมครับ กอดแก่นโอ้โห เล่นคู่กัน ปื้ม นี่ครับ ตีออกแต่ ยังไม่ ปื้มลูกนี้ วางเข้ามาแซงเปลี่ยนครับ เอาเปียกจะทำไง เปียกจะลองดูบ้างครับ เปียกบอกว่าผมก็ตีเป็นเหมือนกัน เอาตีสกิดเปลี่ยนครับ ตีลูกตัวเองแล้วมาช็อตเปลี่ยน โอ้โหไปหน่อย โอ้โห บ่อน้ำมันจริงๆครับปื้มเปิดเอ้ยเปียกเปิดทางเลย เปียกลอยมานี่ครับอืมลายตรงดีเปียก ลายตรงดีครับแต่เดี๋ยวคู่ต่อไปจะเป็นคอร์สกับแต้มครับ นี่ครับวางบางหน้าดีครับเปียก
หล่อจะไม่
สวยงาม
จะไม่ชิมมาก
ปื้มยกมาตรงตรง อืมมันเช็ดหัว ปื้มลูกนี้กะจะเคาะ เปลี่ยนเลยเอาเปียกปื้มหมดแล้วซัดบ้าง เปียกยกมาลูกนี้ตีลูกตัวเองออกเปียก เล่นตามกติกาดีกว่าครับ ปื้มโหลูกนี้ แม่ เปียกตีเปิดเลยเปียกอืมสวยเปลี่ยนด้วยครับเพราะว่าลูกปื้มออกปื้มวางเบาไปหน่อยครับแต่ลองระยะสั้นดูครับหกเมตร
เนาะเอะ
โอ้โหเปียกมา เปียกนี่ครับอย่างน้อยตีเปิดทางเปียก